สำหรับแรงงานไทยที่เดินทางกลับมาก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่ก็จะเลือกเดินทางกลับไปที่ภูมิลำเนาต่อกันเลยนะครับบางท่านบาดเจ็บเนี่ยก็ขอไปรักษาที่โรงพยาบาลที่จังหวัดบ้านเกิดดีกว่าในขณะที่ถ้าถามทางด้านคนคอยแต่ละครอบครัวเนี่ยบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเขาไม่อยากจะให้สมาชิกครอบครัวเขากลับไปทำงานที่อิสราเอลอีกแล้วเพราะว่าเขากลัวจะเป็นอันตรายอยากจะให้ทำงานอยู่ในบ้านเราซึ่งปลอดภัยครับ อย่างท่านหนึ่งก็คือคุณสุริยาปั่นกลางนะครับอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นหนึ่งในแรงงานไทยที่ไปทำงานเก็บผลไม้ทางตอนเหนือของประเทศอิสราเอลวันนี้เดินทางกลับไปที่บ้านเกิดที่จันทบุรีแล้วนะครับเนี่ยฮะ คุณแม่กอดไม่ยอมปล่อยเลยนะครับบรรยากาศอบอุ่นมากคุณแม่ทองศรีปั่นกลางเนี่ยจริงๆเดินทางมารับลูกที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็เดินทางกลับบ้านพร้อมกันนะแต่ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือที่ทีมข่าวเราไปถ่ายที่บ้านคือพอถึงบ้านแล้วคุณแม่ก็ยังกอดอยู่อ่ะยังกอดไม่ยอมปล่อยเลยเพราะว่าคิดถึงมากนะฮะคุณแม่เนี่ยบอกกับทีมข่าวว่าไม่อยากให้ลูกชายกลับไปทำงานที่อิสราเอลอีกแล้วอยากให้เลือกทำงานที่ปลอดภัยแล้วคุณแม่ก็บอกว่าขอขอบคุณทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนที่ให้ความช่วยเหลือนำลูกชายกลับมาหาแม่ด้วยครับ
ก็ขอบคุณทุกหน่วยภาครัฐค่ะที่ออกมาช่วยมาติดตาม เรื่องราวว่าลูกชายอยู่ยังไง ทุกหน่วยงานเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะทางหน่วยงานทั้งประเทศเรา ไม่มีทอดทิ้งเราเลยค่ะ น้ำใจแสนประเสริฐมากค่ะ ก็ขอบคุณทุกหน่วยงานค่ะ
ทีนี้เจ้าตัวคุณสุริยาเนี่ยนะครับก็บอกว่าจริงๆก่อนจะเดินทางไปทำงานที่อิสราเอลเนี่ยก็ทราบข้อมูลเบื้องต้นนะว่าที่นั่นเขามีสถานการณ์สู้รบกันอยู่เป็นปกติ
ช่วยเหลือตั้งแต่ผมยังไม่กลับมา เข้ามา หาแม่เข้ามาหาพี่สาว
เพียงแต่ไม่คิดว่ามันจะกลายเป็นสงครามรุนแรงขนาดที่มันเกิดขึ้นครั้งนี้
ติดตามข่าวสารครับประสานงานว่า ผมเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
หลังจากเกิดเหตุนี้ต้องการจะกลับประเทศเลยครับก็ลงชื่อเพื่อจะขอกลับนะแต่ก็เห็นว่าคนลงชื่อเยอะมากอะไม่อยากจะรอคิวเพราะเกรงว่าถ้าช้าไปกว่านี้อาจจะเกิดอันตรายแล้วไม่ได้กลับก็ได้นะครับก็เลยประสานขอกลับโดยยอมควักเงินจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินเองในที่สุดก็ได้กลับมาบ้านนะบอกว่าจากนี้ก็จะพักผ่อนก่อนแล้วเดี๋ยวจะตัดสินใจอีกครั้งว่าจะกลับไปทำงานที่อิสราเอลหรือไม่
นี้ผมก็น่าจะพักก่อน สัก ระยะหนึ่ง แต่ผมยังไม่กลับ
แต่คุณแม่นี่เซโนแล้วไม่อยากให้กลับไปแล้วนะครับลองฟังเสียงคุณสุริยาดูครับ
อืม ก็ประมาณ สามพันขึ้นตอนนั้นนะครับสามพันกว่าคนขึ้น ผมไม่รู้ว่าคนที่เท่าไหร่ผมก็เลยตัดสินใจซื้อตั๋วกับเพื่อนมาคนหนึ่งเขาก็ขอบคุณครับที่ทางหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือตั้งแต่ผมยังไม่กลับมาเข้ามาหาแม่เข้ามาหาพี่สาวติดตามข่าวสารครับประสานงานว่าผมเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับต่อจากนี้ผมก็น่าจะพักก่อนสักระยะหนึ่งครับอยู่กับแม่อยู่กับครอบครัวก่อน แล้วก็ตัดสินใจว่า จะไปต่างประเทศดีไหมเพราะว่าทางหน่วยงานก็มี ให้เลือกอยู่ ครับมีการพัฒนาฝีมือแรงงานภายในประเทศแล้วก็รองรับอาชีพต่างประเทศด้วย ครับแล้วทีนี้อยู่ที่ตัวเราว่า ผมจะตัดสินใจไปอีกไหมต่างประเทศรู้สึกดีใจครับ <laughs> ได้กลับมาบ้าน <laughs> คิดถึงบ้านอยู่เหมือนกันครับแต่ช่วงนั้นก็เราไม่มีเงินก็ ต้องหาเงินก่อน ส่งเงินให้แม่
นี่ระหว่างที่สัมภาษณ์ไปคุณแม่กอดไปด้วยตลอดเวลาเลยนะครับไม่อยากให้ลูกชายจากไปแล้วคุณสุริยาได้ฝากขอบคุณภาครัฐนะครับที่ส่งหน่วยงานทุกภาค
ครับ
ทีครับ
ส่วนเข้ามาให้การช่วยเหลือรวมถึง
มาคุยจริงให้กรอกเอกสารว่า
มอบเงินกองทุนแรงงานหนึ่งหมื่นห้าพันบาทแล้วยังประสานค่าใช้จ่ายในการเดินทางอีกอันนี้ย้ำกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ว่าท่านไหนที่ควักเงินจ่ายค่าตั๋วกลับมาเอง
รับสิทธิประโยชน์ของแรงงาน ที่ไปต่างประเทศ รู้สึกดีใจครับ ได้กลับมาบ้าน คิดถึงบ้านอยู่เหมือนกันครับแต่ช่วงนั้นก็
อย่าลืมเก็บหลักฐานไว้นะครับเพราะว่าทางรัฐบาลออกให้ท่านทั้งหมดนะ
เราไม่มีเงิน ต้องหาเงิน ให้แม่
ทางรัฐบาลรับผิดชอบให้ ตรงนี้ครอบครัวนี้เนี่ยอบอุ่นได้เจอหน้ากันแต่ว่าพอไปดูอีกครอบครัวหนึ่งก็เป็นเรื่องเศร้าเลยนะครับคุณผู้ชม นี่คือสถานที่นี่คือศาลาวัดครับศาลาวัดหนองยางตำบลหนองยางอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา คุณสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดมาเป็นประธานในพิธีรดน้ำศพคุณพงศธรขุนศรีหนึ่งในแปดแรงงานไทยที่เสียชีวิตอยู่ที่นั่นและร่างได้รับการนำกลับมาเมื่อวานนี้นะครับเพื่อให้ครอบครัวและชาและญาติได้ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลศพ ก็มีตัวแทนจากส่วนราชการแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเข้าร่วมพิธีนะครับ ตัวแทนก็นำพวงหรีดจากหน่วยราชการต่างๆมาร่วมแสดงความไว้อาลัย ในโอกาสนี้ท่านผู้ว่าและนายกเหล่ากาชาดก็ได้มอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นและมอบถุงยังชีพจากสภากาชาดไทยให้ครอบครัวผู้สูญเสียเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ซึ่งพิธีบำเพ็ญบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมศพของคุณพงศธรขุนศรีจะมีสองคืนครับและจะฌาปนกิจในวันพรุ่งนี้ครับ